มันจะห่อเพื่อนมันจะห่อเพื่อน
อะไรวะแชทมึงเป็นอะไรวะคืออะไรไม่เข้าใจ คืออะไรไป อะไรวะ พี่ไม่เป็นห่วงความรู้สึกไปหน่อยหรอหรืออธิบายให้ไปเข้าใจคืออะไร คืออะไร คืออะไร แป๊บนึงนะอยู่ๆคนมันมาพิมพ์อะไรช่องพิมพ์รู้แป๊บนึงเรื่องไอ้ไปอะ อะไร ไปเหมือนน้อยใจเรื่องถอนตัวมั้งเอ้าแล้วคนอื่นเขาไม่แข่งกันแล้วแล้วจะทำยังไง อ่ะ อ่ะ คนอื่นไม่แข่งกันแล้วจะทำยังไงผมจะต้อง อธิบายอะไรอีกอะ
ไม่มีอะไรแหละก็ประมาณนี้แหละ
โดนลำเหรอคุณเซิร์ฟ
ก็ขอบคุณที่
ไม่รู้ไอ้ไปมันพูดอะไรไม่รู้แล้วแชทมันมาพิมพ์ใส่พี่ว่าอะไรวะไม่
แชร์ความเห็นกัน
อธิบายแบบไม่ไปอธิบายไอ้ไปให้เข้าใจหน่อยหรอคืออะไรกูไม่เข้าใจ
แล้วก็ เข้าใจไป ด้วย
เอ้า
มันคือไม่ใช่ปัญหาแบบ
อะไรวะเนี่ย
เรื่องอะไรมันแค่มันเอาตรงมันคือความรู้สึกอะ ก็เกิดเรื่องสปอร์ตคือมันนานมาก มันเลยทำใจยาก ไม่รู้ว่าเริ่มซ้อมตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ก็นานมากอะ มันเลยเนี่ยมันเลยแบบเออขอมันเลยทำใจต้องใช้เวลาทำใจหน่อย มันเสียดายหลายๆอย่างแหละ อืมเสียดายเสีย ความรู้สึกอะไรเงี้ยก็ มันเนี่ยแหละไม่มีอะไรแล้ว
ผมเคยผมพูดแล้วว่าไปเนี่ยเคยอยู่บ้างไหมเคยอยู่บ้างไหมตอนที่เพื่อนเขาอยู่กันน่ะอะ แล้วกูเป็นคนพูดตรงๆด้วยพอได้ยินอะไรแบบนี้แล้วกูขึ้นเลยอ่ะ
เออ ไม่ได้เลย
อยากให้น้องเคลียร์ใจกับพี่ๆกูทำอะไรผิดวะไม่ผมทำอะไรผิดวะผมทำอะไรผิด ฮะ เนี่ยมานั่ง รวมกันเลย12คนเนี่ย นับหัวได้เลยใครอยากไปแข่งออฟไลน์บ้างเอาปะ คุณเวสผมถามคุณเวสหน่อยเอาตรงๆนะคุณเวสอยากไปแข่งออฟไลน์ปะ
อะไรนะ ผมมาแล้ว
เออ ตอนก่อนนั้นเนี่ย ไอที่หลังจากเกิดแข่งกับดูไว้เสร็จอะ อยากไปปะ
ไม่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 
เออผมก็ไม่อยากไป
ทำไมอ่ะคุณเซิร์ค
เปล่าอันนี้แค่ผมอยากเห็นความคิดเห็นเนี่ยสองคนเนี่ยคุณไม่ไปผมไม่ไปแล้วทีมไงไปไงต่อวะผมอยากรู้ไอ้เนิร์ดก็ไม่ไป ใช่ไหม นี่สามหัวรักไม่ไปแล้วนะ3คนอ่ะไอออนก็คงไปนะถ้าเราไม่ไปอ่ะ นี่4คนแล้วนะ นี่ฮะ4คนแล้วนะเนี่ย4คนแล้วนะที่ไม่ไปอ่ะ อ้าวเอาไงต่ออ่ะผมถามเอาไงต่อ
เขาลำแกไงคุณเซิร์ค
เออก็เหมือนจะมีบางคนแบบไม่ถูกใจ ที่แบบทำไมไม่อธิบายน้องน้องน้องอะไรเงี้ยไอ้ไม่อธิบายไปอะไรแบบเนี้ยไอ้ไปมันก็เลยรู้สึกไม่ดีมาโดยตลอด ซึ่งตอนที่เราคุยกันไอ้ไปไม่เคยเปิดหูเลยนะ
มันไม่อยู่มันชอบไม่อยู่
เออมันชอบไม่อยู่อ่ะช่วงนั้นอ่ะ
ไม่แต่ก็พูดแต่ว่าก็พูดกันมาตลอดว่าแบบ
ใช่
ถ้ามันมีเรื่องแบบเนี้ยก็ไม่ไปกันดีกว่า
เออเราพูดกันตลอดอยู่แล้วเราพูดกันหลายวันด้วย
คุยกันหมดแล้ว พูดมาจนถึงวันที่เขาเอาคำตอบนั่นแหละ
มันแบบเหมือน ภาพตอนเด็กอะมันแรงบันดาลใจด้วยส่วนหนึ่งอะแล้วพอแบบก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะมาเล่นเกมนะแบบวันหนึ่งจะมาเล่นเกมจะมาอะไรแล้วพอมันถึงวันอ้าวอุ๊ยอ้าวเล่นเกมมาแล้วเอาได้แข่งเฉยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันจะถึงแบบภาพที่คิดไว้ตอนเด็กแล้วอะ อาจจะเป็นอย่างนั้นแล้วอะ มันเลยแบบ ความรู้สึกไงมันแค่ความรู้สึกเลย
ก็นั่นแหละตอนที่เขาอยู่กันหนูไปไหนอะลูกฮะตอนที่เขาอยู่กันหนูไปไหนอะลูก ฮะ ตอนที่เขาอยู่กันเนี่ยหนูไปไหนลูก ป้าอยากจะถามจริงๆหนูไปไหนลูก ต้องให้โทรตามไงอันนี้คือขออนุญาตแบบ พูดกันตรงๆเลยนะ เขารู้กันหมดทุกคนแต่ไปไม่รู้งงเหมือนกัน ผมเติมมาก่อน เฮ้ยน้ำมันผมเติมไม่ได้ว่ะปั๊มไม่มีน้ำมัน ไม่ไอเรื่องแข่งอ่ะช่างมันเถอะผมมองว่ามันผ่านไปแล้วเว้ยมันผ่านไปแล้วมันก็แล้วไปแล้วมันก็เสียความรู้สึกกันทุกคนอ่ะพูดตรงๆอ่ะอยู่ที่ว่าใครจะตั้งตัวได้ทันฮิวได้ทันซึ่ง12คนมันก็ คือมันก็ คือ ไอ้ลงมติชนอ่ะเอาง่ายๆคือประชาธิปไตยอ่ะเสียงมันแบบตัวหลักๆมันถอนหมดแล้วอ่ะไอเธอร์ก็ไม่เอาผมก็ไม่เอา ไอเนิร์ดก็ไม่เอาไอเวสก็ไม่เอา เนี่ยหายไป5คนน่ะ ผมอยากรู้อ่ะคนที่อยากจะแข่งต่อผมอยากรู้อ่ะจะเอาใครมา swap แทนได้สำรองเปลี่ยนได้แค่3อ่ะ หายไปแล้ว5เหลือ7เอาเข้ามา3เป็น10ถามว่าไอ้3คนที่จะเข้ามามีใครอยากเข้าไหมฮะลุงเหรอก็ไม่เข้าแล้ว1ไอ้แจ็คเหรอไม่เข้าอยู่แล้ว อาตี๋เหรอไม่ไปอยู่แล้ว ใครอ่ะ ใจไม่เอากันแล้วอ่ะนี่ยังไม่นับรวมรายชื่อที่บอกว่าไม่ไปอีกนะอีกหลายคนแบบหลายๆจัดๆเลยนะ เอาจริงเซิร์ฟก็เสียความรู้สึกไม่ต่างกันหรอกเว้ยเซิร์ฟทุ่มเททั้งเวลาทุ่มเททั้งแรงใจทุ่มเททุกอย่างเว้ยมันก็ไม่ต่างกันหรอก แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ เอาจริงๆอ่ะควรถ้ารู้สึกอะไรอ่ะควรมาพูดกันตรงๆแบบพูดกันตรงๆเลยมาพูดกันเลยแล้วมาถามเพื่อนมาแบบตรงๆกันเลยอ่ะไม่ใช่แบบไปเวน้อยใจอ่ะ เออแล้วแชทเดี๋ยวนี้แชทแม่งก็แบบบางคนแม่งก็คลั่งแม่งก็คลั่งจัด ไม่เรื่องแข่งอ่ะไม่ได้ผิดที่ไรหรอกเราถอนตัวไปแล้วก็จบไปแล้วแล้วก็แล้วกันไปแล้วเว้ยคนดู ไม่ต้องไปโทษนู่นโทษนี่หรอกเราตัดสินใจถอนตัวไปแล้วเราตัดสินใจโดยแบบ ความชอบธรรมอ่ะเขาไม่ได้บังคับให้เราถอนตัวนี่ มันไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งนั้นเลยมันเกี่ยวกับเรา คุณเวทไปนั่งรถอื่นกันดีกว่าคุณเวท หารถสี่นั่งดีกว่า เฮ้ย
ผมขับให้ไหมล่ะคุณเซิร์คเดี๋ยวเอารถสี่ผมก็ได้
เดี๋ยวไป
ผมมาซิกซิก
ไม่เจอว่ะ
ใช่เหรอพี่พี่สวนแล้วใช่ปะ
ไม่พี่ดักอยู่
ขอค่ายด่านขอค่ายด่าน
เจอ
ตรงร่อง
นายพัน เขาว่าเคสล่าสุดเลย
นี่เคสสองไอ้ห้าแมนเนี่ยล่าสุด
บอกอันนี้ดีกว่า
ล่าสุดมันจะไปออกมันจะไปโผล่ทางบ้าน
ผมมีคำพูดหนึ่งที่จะพูดนะคนดูฟังและคิดไต่ตองให้ดีนะและเก็บมาไว้ในใจนะรู้ว่าเอ็นดูคนที่รักแล้วก็รู้ว่าอยากโอ๋คนที่รักแต่ผมฟังผมนะ ช่วงนั้นน่ะที่เกิดขึ้นน่ะ ไม่มีใครไม่แย่ครับ ฟัง ช่วงนั้นช่วงเวลานั้นที่เกิดขึ้นน่ะผมอยากจะรู้ว่ามีใครล่าเริงมีใครมีความสุขมีใครแบบรู้สึกดีวะณ ช่วงเวลานั้นน่ะทุกคนล้วน เจ็บกันทุกคน ผมพูดแค่นี้แหละทุกคนล้วนเจ็บกันหมดทุกคนแหละ แย่ทุกคนครับจริงๆ ทุกคนดาวหมดแล้วคนที่น่าเห็นใจคือใครคือไปอย่างเงี้ยเหรอ เขารู้สึกแย่กันหมดเว้ยผมพูดเลย ทุกคนแบกรับหมด
ไปแล้วผ่านบทไปแล้วเห็นไหมนะ
อย่าให้เราอ่ะไปฮิวใจคนอื่นเลยเราต้องฮิวใจตัวเราเองก่อนดีกว่าทุกคนผ่านช่วงเวลาที่แย่กันมาหมดครับ ผมว่าผมบอกให้ไม่มีใครรู้สึกดีหรอกกับเรื่องที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างอ่ะ
เหินนี้มันเจ็บร้อย
เหินไว้ก่อนหลุดไหมไม่รู้เหินไว้ก่อนชื่อเหินนี้
แต่งหนึ่งแล้วเร็วแต่งหนึ่งนะมาสักนี่เร็วเร็วมาหน่อย
เส้นดิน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 
แตกสองแตกสองแล้วเร็ว
จ้าเดินจ้ากำลังไป
รีบเอาไว้ได้
มาเติมมาหน่อย
ผมถึงแล้วผมเห็นแล้ว
แตกสองแล้วแตกสองแล้ว
กำลังไปทางบ้านติ๊กติ๊ก
เข้าเลเบลเข้าเลเบลมันไปทางเลเบล
กูแตกนะกูแตกเหมือนกันนะแต่มันแตกสองนะคะ มันแตกสามปัดปัด
อยู่ไปที่ร้านขาวอ่ะ
ผมเอางี้ดีกว่าผมมาเข้าใจไปนะ แล้วผมก็เอ็นดูความรู้สึกไปด้วย แต่คนดูที่แบบ บอกว่าทำไมไม่ไปแบบไอเนี่ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำไมไม่ไปเหมือนอารมณ์โอ้น้องหรืออะไรเงี้ยนั่นแหละผมก็เลยอยากให้เข้าใจว่าทุกคนอ่ะอยู่ในช่วงเลวร้ายกันหมดครับไม่มีใครรู้สึกดีหรอกกับเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะทุกคนทุ่มเทกันหมดมันไม่มีใครหรอกตั้งใจมากกว่าใครหรือ ไม่มีคนที่ไม่ตั้งใจเลยอะไรเงี้ยผมบอกให้ บางเรื่องเขาคุยกันแล้วก็พูดออกสื่อไม่ได้อ่ะผมพูดเลยแต่ทีมอ่ะคุยกันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าบางคนก็มาบ้างบางคนก็ไม่มาบ้างแต่ผมก็รู้สึกว่าคนที่ไม่มานะช่วงเวลานั้นอ่ะเราก็คิดว่าอ่ะดราม่าที่เกิดขึ้นอาจจะไม่อยากมาคุยหรืออะไรงี้เข้าใจไหมเราก็โอเคไม่ได้ตามใครหรือก็ไม่ได้เรียกใครมารวมก็เอาคนที่พอที่จะแบบรับ damage ณช่วงเวลานั้นได้ มารวมกันก่อนแล้วก็คุยกันแล้วทุกคนก็บอกว่า ไม่แข่งแล้วอะไรงี้ก็คือจบ
แล้วเห็นว่าเหินอยู่ไหนเหินอยู่เหรอ
โลกนี้มันโลกไอ้เหี้ยชาติหมานี่เองไอ้เหี้ยนี่มันทำตัวพวกกูป่วนไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เด็กเหี้ยชาติหมาชาตินรก
ความอยู่
ไม่ทำพวกกูปั่นป่วนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นรก
ยิงหน่อยครับพี่ปืนยิงหน่อยพี่
ไปจัดพวกสวยจัด
พ่อขนาดมา
ไม่เปิดครับไม่เปิด เอาแบบนี้อธิบายอันนี้คืออธิบายให้ฟังถ้าใครขัดใจในสิ่งที่เซิร์คพูดก็โอเคจะโกรธจะเกลียดกันก็ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากันเลยไม่ว่ากันเลย แต่ก็อธิบายในทุกๆมุมที่เกิดขึ้นผมก็เป็นยังไงผมก็เป็นกัปตันอยู่แล้วผมก็รับผิดชอบความรู้สึกน้องๆทุกคนอยู่แล้ว
ฟังผมไปส่ง
รับผิดชอบทุกคนไม่วอผมก็รับผิดชอบในสิ่งที่แชท คิดด้วยแล้วกัน เพราะว่าผมก็เป็นเหมือนแบบว่า คนตัดสินใจในเรื่องเนี้ย ด้วย